สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้งเก่งหลังเกมเมื่อวานหลายคนอาจจะหลงลืมไปนะครับว่ามีไทยลีกลงแข่งขันกันด้วยเป็นโปรแกรมนัดที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับยกมาเตะตรงนี้ก่อนเพราะว่าหลังจากนี้ต้องส่งใจเชียร์สโมสรเหล่านี้แหละครับที่ลงเตะเมื่อวานเนี่ยจะมีสองทีมแรกเลยนะครับไปเตะรอบเพย์ออฟก่อนสำหรับศึก เอ เอฟ ซี Champions League นั่นก็คือบุรีรัมย์และก็การท่าเรือเดี๋ยวสรุปผลการแข่งขันกันด้วยและติดตามความพร้อมหลังจากนี้ของทุกสโมสรด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซด์โค้งต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านเข้าสู่ช่องบอลไทยช่องนี้นะครับแล้วก็ใน Facebook ก็กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราไปดูผลการแข่งขันทุกคู่เลยนะครับทั้งไฮไลท์ประตูและสถิติที่เก็บมาฝากกันครับผมขอเริ่มต้นเกมคู่ระหว่างสมุทรปราการซิตี้อันดับสิบห้าพบกับ บีจี ปทุมรองจ่าฝูงนะครับสิบเอ็ดตัวจริงของทางเขี้ยวสมุทร สี่ สี่ สอง ประตูเป็นปฏิวัติคำไหมคู่เซนเตอร์ศักดิ์สิทธิ์จิตวิจารณ์กับอาริสซาริโฟวิชส่วนแบ็กซ้ายกิติพงษ์แสนสนิทแบ็กขวาเป็นสุพนันท์บุรีรัตน์คู่กลางยูโตโอโนะกับนพพลพลคำปีกซ้ายชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์ขวาเป็นชัยวัฒน์บุราณและก็คู่หน้าซามูเอลโรซากับเศรษฐวุฒิวงศายครับส่วน บี จี สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูกิติพงษ์ภูแถวเชือกคู่เซนเตอร์อิราฟานฟันดี้กับวิกเตอร์กาโดโซแบ็กซ้ายสราวุธเกิดศรีขวาเป็นสันติภาพจันง่อมคู่กลางครับฉัตรมงคลทองคีรีพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์แล้วก็สามประสานตัวรุกนะครับซ้ายณัฐพลวรสุดขวาเป็นสุบัญญาปุริสายแล้วก็หน้าต่ำวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญส่วนตัวเป้าเป็นเจรบสัมภาวดีนะครับเล่นไปได้ในช่วงท้ายของทางครึ่งแรกโอกาสครั้งแรกของทาง บี จี ด้วยนะครับโอ้โหกว่าจะเจาะได้ใครจะไปเชื่อยิงเข้ากรอบปุ๊บก็เป็นประตูทันทีนะครับสันติภาพจันงอกครอสบอลเข้าไปจากด้านข้างณัฐพลวรสุดเนี่ยโคปฏิเซฟของปฏิวัติแต่ว่าปัดไปเข้าทางเจรบสัมภาวดีก็ซ้ำจ่อๆนะครับ บี จี ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ในช่วงท้ายเกมนะครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยพยายามครองบอลบุกแต่ว่าลูกสองไม่มาในที่สุดก็ทำได้จักรพันธ์ไพรสุวรรณอดีตเด็กเก่าของเขี้ยวสมุทรนะครับเพิ่งจะลงมาก็วางบอลให้กับอิกซานฟันดี้กระโดดแปรตรงนี้สวยจริงๆนะครับให้เดอะแรบบิทหนีเป็น สองศูนย์ แล้วก็ก่อนหมดเวลานาที เก้าสิบสามวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญก็ไหลบอลให้กับชวัฒน์วีรชาติหลุดเข้าไปยิงผ่านมือของปฏิวัติคำไหมปิดท้ายนะครับให้ บี จี บุกมาชนะไป สามต่อศูนย์ สมุทรปราการในปัญหาเดิมๆครับคือตัวเก็บบอลตัวทำสกอร์นี่คือเกมที่โอกาสดีสุดอีกหนึ่งนัดที่ควรจะมีแต้มเพราะว่า บี จี ปทุมเนี่ยหมุนพักใช้ตัวสำรองลงเล่นมากกว่า แปดสิ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่สามารถหยิบโอกาสนั้นมาใช้ได้การเสมอแล้วก็แพ้สองเกมหลังสุดในบ้านทำให้ความหวังโอกาสและจุดเปลี่ยนล่องลอยหายไปนะครับผ่าน ยี่สิบห้า นัดมี ยี่สิบสอง คะแนนมีแต้มตามหลังโซนปลอดภัยถึง ห้า แต้มแต่แข่งมากกว่าคู่แข่งรายอื่นจากนี้ ห้า เกมที่เหลือโยชิดะและทัพเขี้ยวสมุทรต้องใช้คำว่าปาฏิหาริย์อย่างเดียวเท่านั้นครับส่วน บี จี ปทุมจัดทัพแบบนี้ก่อนเกมทำแฟนบอลงงพอสมควรนะครับแต่ทุกอย่างมันก็มีเหตุและผลของมันเพราะว่ากุนซือมาโกโตะเทกุราโมริประเมินแล้วนะครับว่ามีเกมยากช่วงสุดสัปดาห์ที่ต้องบุกไปเยือนเชียงรายยูไนเต็ดในเกมลีกครับถ้วยใบสุดท้ายที่ได้ลุ้นในซีซั่นนี้การมาเยือนปราการเกมนี้ก็ยากนะครับแต่เขารู้ก็เชื่อมั่นในวิธีการว่าจะปราบเจ้าถิ่นอย่างไรซึ่งก็จริงตามที่เห็นนะครับไม่ได้มีการเล่นแบบบุกแหลกแต่ว่ารอดักตัดรอชิงจังหวะผิดพลาดพอได้ หนึ่งศูนย์ ทุกอย่างก็เข้าทางเพราะรู้ว่าเขี้ยวสมุทรต้องการแต้มยังไงก็ต้องลอยสูงและ บี จี ก็รอเล่นโต้กลับผลการแข่งขันบุกมาชนะ สามศูนย์ ในทุกอย่างแฮปปี้อะไรก็ดีไปหมดเขี้ยวจริงๆครับไม่ใช่เขี้ยวสมุทรนะครับหมายถึงฟุตบอลของเทกุราโมริสองเกมแรกชนะและก็เสมอยังขอดูอีกนิดพอเกมนี้ชัดเลยนะครับโค้ชญี่ปุ่นคนนี้ไม่ธรรมดาครับกล้าใช้กล้าให้โอกาสเชื่อมั่นไม่มีคำว่าตัวจริงและสำรองใครพร้อมใครฟิตพร้อมใส่และก็พร้อมเปลี่ยนได้ตลอดคิดดูสิครับพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์ในวัยย่าง สามสิบแปด ปีเนี่ยนะครับได้ลงเล่นตัวจริงยืนครบ เก้าสิบ นาทีดึงศักยภาพใช้ความเก๋ามาช่วยน้องๆแบบเนียนกริบหรือว่ารวมไปถึงเอเนสโตณัฐพลวรสุดวิกเตอร์กาโดโซที่มีข่าวว่าไม่อยู่ในแผนตลอดวันที่ผ่านมาโค้ชญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็ให้ปลอกแขนและใช้ลงเล่นตัวจริงไปเลยถือว่าเป็นโค้ชที่อ่านเกมขาดและมีจิตวิทยาสูงคนหนึ่งเลยนะครับสามเกมบนไทยลีกผ่านไปของเทกูซังเนี่ยเก็บได้เจ็ดแต้มเรื่องแชมป์ไทยลีกไม่มีในหัวนะครับยังไงก็ไล่ไม่ทันไม่โลกสวยแล้วครับจากนี้เล่นเพื่อเตรียมทีมสำหรับ เอ ซี แอล ในรอบแบ่งกลุ่มแล้วและก็รอเตรียมทีมสำหรับไทยลีกซีซั่นหน้าไปในตัวด้วยส่วนเกมหน้าไปเยือนเชียงรายถ้วยลีกครับก็เป็นเกมที่น่าดูนะครับได้วัดศักยภาพว่าจะมีทีเด็ดอะไรเพิ่มไหมเพราะว่ากวางโซมหาภัยเนี่ยถือว่าเป็นทีมมีของเป็นท็อปหนึ่งในสี่ของลีกไทยและที่สำคัญเป็นทีมที่เก่งบอลถ้วยด้วยก็ถือว่าเป็นเกมที่ต้องติดตามนะครับอาจจะมียืดเยื้อด้วยเมื่อพูดถึงเรื่องของ บี จี นะครับที่ผมบอกเอาไว้ว่าวันที่สองเมษายนนะครับใครสนใจที่จะไปดูฟุตบอลคู่ระหว่าง บี จี กับการท่าเรือตอนนี้ขึ้นอยู่แล้วนะครับนี่เลยครับคุณสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปเลยนะครับและคุณไปซื้อสินค้าของโกหมึกเนี่ยมีหลายแบบเลยครับทั้งปลาหมึกบดปลาหมึกย่างปลาหมึกกรอบนะครับปลาหมึกฝอยมีหมดเลยปลาหมึกหยองนะครับมันมีสินค้าอยู่หลายประเภทเดี๋ยววันหลังผมก็จะเอามานั่งกินให้ดูแล้วก็เล่าเรื่องบอลไทยไปด้วยแต่ที่แน่นะครับใครอยากจะไปดูเกมคู่ระหว่าง บี จี กับท่าเรือวันที่สองเมษายนยอดสะสมตอนนี้เนี่ยผมว่าน่าจะไปถึง สองพัน บาทแล้วนะครับแต่อัปเดตล่าสุดเนี่ยนะครับวันที่แปดมีนาคมทีมงานโกหมึกส่งมาให้ผมนะครับขึ้นให้ดูกันหน่อยตอนนี้ยอดนำอันดับหนึ่งนะครับอย่างที่เห็นบนหน้าจอใครขึ้นนำอยู่ใครตามอยู่นะครับคุณซื้อสินค้ากันให้ดีแล้วกะจำนวน ให้เรียบร้อยนะครับใครยอดซื้อสะสมเยอะสุดอันดับหนึ่งนะครับไปดูบอลใน box วี ไอ พี ของโกหมึกที่สนาม บี จี Stadium กินขนมโกหมึกไม่อั้นมีเครื่องดื่มให้ด้วยนะครับเป็นการดูบอลแบบ วี ไอ พี สุดๆส่วนที่เหลือนะครับของรางวัลมีแจกแน่นอนนะครับจนถึงสิบอันดับแรกและที่สำคัญใครสแกนเข้าไปตอนนี้นะครับมีโอกาสที่จะรับ gift set แบบนี้ ห้าชุดนะครับสัปดาห์ละห้าชุดเริ่มคลิปนี้คลิปแรกนะครับพิมพ์เข้าไปแล้วบอกเลยว่ามาจากรายการคิดไซด์โค้งดูคลิปอะไรอยู่ก็สามารถบอกทีมงานของโกหมึกไปได้นะครับและที่สำคัญไม่มีแจกซ้ำแน่นอนใครเคยได้รางวัลแล้วนะครับซื้อสินค้าราคาพิเศษต่อเนื่องไปส่วนใครที่ไม่เคยได้รางวัลมีโอกาสได้อย่างทั่วถึงแน่นอนนะครับเน้นย้ำว่าส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับจะได้มาร่วมกินขนมอร่อยที่สนับสนุนฟุตบอลไทยอย่างต่อเนื่องกับโกหมึกนะครับฝากไว้ด้วยนะครับไปดูคู่ต่อไปกันดีกว่าครับการท่าเรืออันดับแปดเปิดแพสสเตเดียมรับการมาเยือนของเชียงรายยูไนเต็ดอันดับสี่ สิบเอ็ดตัวจริงของสิงห์เจ้าท่านะครับ สี่ สี่ สอง ประตูวรวุฒิศรีสุภาคู่เซนเตอร์ธนบูลเกษารัตน์กับวรวุฒินามเวศแบ็กซ้ายเควินดิโรมรัมขวาเป็นมาตินสตูเบิลนะครับส่วนคู่กลางเนี่ยวิลเลียมเวเดเชอร์หรือวิลเลียมไวเดโซกับการนรินทร์ถาวรศักดิ์ปีกซ้ายบดินทร์ผาลาขวาเป็นฟิลิปโรเลอร์แล้วก็คู่ศูนย์หน้าอดิศักดิ์ไกรสอนกับเนลสันโบนิยาส่วนเชียงราย สาม สี่ สาม ประตูอภิรักษ์วรวงศ์สามกองหลังบรินเนอร์เอริเก้วสันต์คมแสนและธนศักดิ์ศรีใสคู่กลางจนตาแวซูรากับพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลส่วนปีกซ้ายสรุการถิ่นจอมขวาเป็นนิติพงษ์เสลานนท์มาเยือนทีมเก่านะครับแล้วก็สามประสานแดนหน้าซ้ายฟิลิปเป้อโมริมขวาโกเฮคาโตะและก็ศูนย์หน้าอัครวินสวัสดีครับเริ่มเกมไปหกนาทีเจ้าบ้านทักทายก่อนนะครับจังหวะที่ฟิลิปโรเลอร์เนี่ยเปิดบอลมาให้กับเนลสันโบนิยาได้ง้างเท้าซัดแต่ว่าเป็นอภิรักษ์วรวงศ์ที่พุ่งเซฟออกไปได้จากนั้นครับในช่วงท้ายครึ่งแรกนาทีสามสิบเก้าเจ้าบ้านเนี่ยยิงเข้าไปแล้วนะครับจากจังหวะที่ฟิลิปโรเลอร์เนี่ยเปิดบอลเข้าไปและสุดท้ายไปจบที่เควินดิโรมรัมนะครับยิงเข้าไปแต่ผู้ตัดสินทำการเช็ค วี เอ อาร์ ก่อนกรณีแรกคือดูนะครับว่าเควินเนี่ยล้ำหน้าหรือเปล่าสุดท้ายอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าก็ถูกริบประตูคืนไปแล้วก็ต่อเนื่องนะครับมันมีจังหวะก่อนหน้านั้นก็คือมีจังหวะจุดโทษนั่นแหละครับผู้ตัดสินก็เช็คนะครับดู วี เอ อาร์ แล้วก็ดูจนละเอียดสุดท้ายเนี่ยนิติพงษ์เสลานนท์นะครับไม่ได้ทำแฮนด์บอลนะครับก็คือจังหวะยิงยัดของอดิศักดิ์ไกรสอนเนี่ยดันไปโดนใต้รักแร้นะครับคือช็อตนี้ต้องชมนิติพงษ์ด้วยที่แม้จะล้มตัวสกัดแต่ยังระวังการกางแขนของตัวเองได้ดีมากๆครับจังหวะมันพร้อมเหมาะเจาะมากเลยนะครับแล้วกลับสู่ครึ่งหลังนาทีเจ็ดสิบห้าพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลครับเก็บบอลได้หน้ากรอบเขตโทษแล้วก็ตั้งป้อมลูกนี้วางกันด้วยซ้ายหวดเต็มๆนะครับพุ่งชนคานก่อนจบเกมด้วยการเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ หลังจากนี้ครับท่าเรือจะบุกไปเยือนอุนซานฮุนไดในศึก เอ เอฟ ซี Champions League รอบเพลย์ออฟวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้ก็ส่งใจเชียร์กันด้วยนะครับสิงห์เจ้าท่านี่มีการปรับทัพเอาทางฟิลิปโรเลอร์ขึ้นไปเล่นตำแหน่งปีกขวาแล้วก็ส่งเอาอดิศักดิ์ไกรสอนมาเล่นเป็นกองหน้าคู่ที่จะคอยลงต่ำมาเชื่อมให้ในบางจังหวะภาพรวมนะครับลูกทีมของเซอร์เดชก็กลับมาดูดีขึ้นมากเชฟทีมทรงบอลที่สำคัญเนี่ยกลับมาใส่ใจ การยืนตำแหน่งในเกมรับที่เห็นได้ตั้งแต่ในเกมกับประจวบแล้วพยายามจะเล่นให้แน่นอนถ้าไม่ได้ประตูก็ต้องไม่เสียไว้ก่อนธนบูลเกษารัตน์เนี่ยพอใส่ปลอกแขนและเป็นพี่ใหญ่เกมรับก็ทำให้ดูอุ่นใจและก็เชื่อผมด้วยครับรักษาฟอร์มไว้นะครับเชื่อมั่นตัวเองเอาไว้ผมเชื่อว่าตั้มจะมีโอกาสกลับไป comeback ติดทีมช้างศึกแน่นอนนัดนี้การท่าเรือพยายามจะขึ้นเกมจากด้านข้างไป cross บอลตามถนัดของพวกเขาจนมีโอกาสน่าได้อยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับเดี๋ยวซ้ายทีเดี๋ยวขวาทีมาแบบครบเครื่องแต่น่าเสียดายนะครับว่าประสิทธิภาพมันอาจจะดู drop ลงไปนิดนึงเหมือนกันนะครับแต่ตัวจบพอไม่มีโซเรสหน้าต่างชาติอย่างนิลสันโบนิยาก็ยังพึ่งพาไม่ได้ลูกเก่งของเขาเลี้ยงตัดเข้าในแล้วก็ยิงเนี่ยตอนนี้ความมั่นใจมันหายไปเยอะนะครับเอาเป็นว่าได้แค่นี้จริงๆไม่ได้เกี่ยวกับดวงแล้วล่ะครับเพราะว่าเป็นนักเตะที่เก่งครับแต่ภาษาฟุตบอลคือเขาเรียกเก่งเล็กไม่เหมาะกับทีมใหญ่ไม่มี character นักเตะแชมเปี้ยนครับส่วนวิลเลียมเวเดเชอร์หรือว่าวิลเลียมไวโดโซเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งเข้าตานะครับจากที่เข้าใจว่าเล่นกลางตัวรับธรรมชาติหรือว่าขยับไปเล่นเซนเตอร์แบ็กได้แต่สิ่งที่เห็นเนี่ยพอปรับจังหวะปรับความฟิตเข้ากับสภาพอากาศในไทยได้กลายเป็นว่านี่คือตัว box to box ถือว่าจะเด็ดมีลาภอ่านขาดกล้าใช้ส่วนบรรดาตัวสำรองช่วงท้ายเกมที่ลงมาแล้วก็กล้าเล่นกล้าปั่นป่วนถือว่าใจถึงครับโดยเฉพาะในรายของเจ้าต้นธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าคนไทยคนนี้ผมเชื่อว่าเด็กคนนี้เขามีของนะครับแต่แฟนบอลเนี่ยก็อย่าไปเร่งมากไม่ใช่ดีก็อวยไส้แตกเพราะว่าทรงแบบนี้ลงตัวจริงถ้ากระดูกยังไม่ถึงจังหวะยังไม่ได้ก็ดับมาเยอะนะครับและหายไปจากสารระบบค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าก็หวังว่าน้องจะมีเกมให้ลงเล่นต่อเนื่องแล้วกันหลังจากนี้นะครับท่าเรือสามสิบสามแต้มแล้วยังไงก็ไม่ตกชั้นครับสบายใจได้และที่จะไม่ชื่นชมไม่ได้ก็คือเจเด็ดมีลาภเนี่ยนะครับที่กล้าเข้ามารับเผือกร้อนและเอาตัวรอดไปได้ทำให้ทีมมีโมเมนตัมที่กำลังแย่ไร้ทรงไร้เชฟและก็ไร้แสงสว่างกำลังใจหดหายนักเตะบาดเจ็บติดโทษแบนกระนาวดูแล้วเนี่ยเละสถานเดียวนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเสียไปถึงหกประตูจากสามนัดแต่พอกลับมารวมใจกันนะครับก็เสียไปเพียงแค่ลูกเดียวจากจุดโทษในรอบสองเกมหลังสุดก็ถือว่าตอนนี้สู้เท่าที่ไหวนะครับสู้เท่าที่มีกันไปก่อนแฟนบอลต้องเข้าใจและก็ทำใจอย่าไปติดภาพการท่าเรือ เอฟ ซี ในยุคสมบูรณ์บุกแหลกยิงเยอะเวลานี้เอาสติกลับมาก่อนและอะไรที่พลาดไปในปีนี้หรือว่าหลายปีที่ผ่านมาก็เก็บไปเป็นบทเรียนและแก้ไขสำหรับฤดูกาลถัดไปจากนี้ก็โฟกัสเกมที่เหลือนะครับและไม่ไปโดนอุนซานอดีตแชมป์บอลเอเชียอัดเละเทะก็เป็นพอ
เออคือสองเกมที่ผ่านมาเราก็เล่นกันได้ดีครับแต่เออ คือการสร้างเกมอะไรต่างๆเราก็ถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆแต่ บางทีจังหวะในการเข้าทำมันยังไม่ไม่โอเคเท่านั้น เอ่อเราเน้นเรื่องเกมรับเป็นพิเศษคือเน้นไม่เสียประตูในสองเกมนี้ ครับแต่เราเสียแฮนด์บอลเสียจุดโทษไปลูกหนึ่งนอกนั้นทุกคนทำหน้าที่ดีเกมรับ ก็เหนียวขึ้น นะครับแล้วก็เราจะไป เอ ซี แอล ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเกมรับพวกเกาหลีเขาเล่น ดีแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เน้นเน้นเกมรับแล้วก็โต้กลับอะไรเงี้ยทุกคนก็ทำได้ดีแต่วันนี้จังหวะที่โต้กลับเราไม่ได้ประตูเท่านั้นเองครับคือตอนนี้ทุกคนคุยกันนะครับคุยกันมากขึ้นแล้วก็ตั้งใจกันมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่ต่างคนต่างเล่นแล้วทุกคนคือรู้ว่าทีมมีปัญหาครับบาดเจ็บเยอะแบนเยอะตัวที่ลงไปตัวใหม่ๆก็ทำหน้าที่ได้ดีครับ นะครับอย่างวิลเลียมหรือว่า ธีรศักดิ์เนี่ยเขาก็ ลงไปแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีแต่บางคนก็ล้านะครับล้ามากๆอย่างวิลเลียมเกมที่แล้วเขาเล่นเต็มที่มาเกมนี้เขาก็ นะ ก็ก็คือเขาเขาเล่นแล้วเขาทุ่มเทอะไรเงี้ยหลายๆคนฟิลิปโรเลอร์เพิ่งเพิ่งหายจาก โควิดมาก็ลงเล่นก็เขาก็ทุ่มเทเขาก็เขาก็อยากสร้างสร้างผลงานที่ดีให้ทีมผมว่าเรื่องจิตใจตอนนี้ดีขึ้นแล้วก็เราไปเกาหลีเราก็ไม่ไม่กลัวอยู่แล้วครับ
ฝั่งเชียงรายวันนี้นะครับไม่เปลี่ยนแปลงจากเกมก่อนมากนักศิวกรเตตระกูลยังนั่งสำรองในแนวรุกก็มีอัครวินสวัสดีลงก่อนเกตเตอร์สันแล้วก็เริ่มใช้งานโคเฮคาโตะในตำแหน่งปีกขวามากกว่ามิดฟิลด์แล้วด้วยพวกเขาก็มาแบบไม่เร่งจังหวะเหมือนเดิมนะครับตั้งรับให้แน่นจนมั่นใจว่าจะไม่เสียประตูก่อนส่วนเกมรุกรอชิงจังหวะความผิดพลาดของคู่แข่งหรือว่ารอให้หลังบ้านของท่าเรือเปิดสูงแล้วค่อยโจมตีเมื่อไหร่ที่เล่นนอกบ้านเป้าหมายของพวกเขาคือหนึ่งแต้มก็ไม่เสียหายอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ต้องยอมรับว่าแนวรุกดูจะฝืดๆไปเหมือนกันและต้องให้เครดิตเกมรับของท่าเรือด้วยที่ตอนนี้ยืนกันดีขึ้นมีสมาธิมากขึ้นและไม่เปิดพื้นที่มากเหมือนเก่าส่วนเชียงรายนะครับเก็บเพิ่มเป็นสี่สิบเอ็ดแต้มยังอยู่อันดับสามต่อไปก่อนที่บรรดาทีมที่ตามมาจะลงแข่งขันนัดถัดไปคู่สุดท้ายครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจ่าฝูงที่ชนะมาหกเกมติดรวมทุกรายการเปิดบ้านรับการมาเยือนของชลบุรี เอฟ ซี อันดับหกที่ไม่ชนะใครในลีกมาแล้วห้านัดติดเกมนี้ก็มีปัญหาในการจัดทัพพอสมควรนะครับโค้ชเตี้ยนักเตะบาดเจ็บและติดโทษแบนรวมถึงขาดเรนาโตเคลิชแนวรับโครเอเชียที่ติดสัญญายืมตัวจากบุรีรัมย์ด้วยสิบเอ็ดตัวจริงของปราสาทสายฟ้านะครับ สี่ สี่ สอง ประตูศิวรักษ์เทศสูงเนินคู่เซนเตอร์เรบินซูลากากับดีเกาแบ็กซ้ายศศลักษณ์ไหประโคนขวาเป็นนฤบดินทร์วิรวัฒน์โนดมคู่กลางรัตนากรใหม่คามิกับพีรดลฉ่ำรัศมีปีกซ้ายเนี่ยธีรทรบุญมาทันขวาเป็นสุพนัทเหมือนตาและก็คู่หน้าโจนาธานโบลิงกิกับสุภชัยใจเด็ดนะครับส่วนชลบุรี สาม สี่ สาม ประตูชดินแซ่เอียนะครับสามกองหลังบุครีเหลมดีกฤษดากาแมนและจักรพงษ์แสนมะฮุงส่วนวิงแบ็กนะครับซ้ายฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ขวาเป็นนพดลโคชพลายุกส่วนคู่กลางรัชตะหมอรักษากับทางรังสรรค์วิรุณศรีและสามประสานแดนหน้าซ้ายฟอิกโบเกียขวาพิทักษ์พิมแป้แล้วก็ศูนย์หน้าเป็นยูบยองซูเริ่มเกมไปเจ็ดนาทีนะครับเจ้าถิ่นต่อเกมขึ้นมาจากด้านข้างสุพนัทเหมือนตาในปาดเข้าในไปให้กับสุภชัยใจเด็ดวิ่งมาแปรเล่นทางเข้าเสาไกลบุรีรัมย์ขึ้นนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์จากนั้นนาทีสี่ สิบเอ็ด โอกาสของชลบุรีบ้างพิทักษ์พิมพ์แป้เก็บบอลนะครับแล้วก็ล็อกเข้าในซัดไปตรงตัวของศิวรักษ์เทศสูงเนินแต่ครึ่งหลังครับนาทีห้าสิบห้าสกอร์ไหลเป็น สองศูนย์ ธีราทรเปิดให้กับสุภชัยเทคตัวมงชดินแซ่เอียะพยายามจะปัดแต่ไม่พ้นนะครับและก็เป็นประตูที่สิบสี่รั้งดาวซันโวร่วมกับแฮมิลตันซัวเรสของหนองบัวแล้วครับเจ้าอาร์มจนนาทีที่หกสิบสองครับฉลามชลเนี่ยก็กลับเข้าสู่เกมได้เกิดฤทธิ์ทวีการตัวสำรองเนี่ยเปิดเตะมุมให้กับจักรพงษ์แสนมหุงโฉบมงเสาแรกติดเซฟของศิวรักษ์นะครับและบอลเด้งไปเข้าทางยูบยองซูได้ชาร์จจังหวะสองให้ทีมไล่มาหนึ่งต่อสองหลังจากนั้นครับทีมเยือนดูคึกขึ้นมาเฉยเลยครับนาทีเจ็ดสิบสามเกือบตีเสมอด้วยลูกเตะมุมนี่แหละครับก็เป็นเกิกฤทธิ์คนเดิมเปิดเข้าไปให้กับยูยองซูได้ขึ้นเดี่ยวๆแต่หลุดเสาสองออกไปชนิดหวาดเสียวเลยและอีกสี่นาทีต่อมาผู้ตัดสินนพเดชเมืองงามครับไปควักใบแดงไล่โคเตี้ยสะสมพบประเสริฐขึ้นไปนั่งบนอัฒจันทร์จากการเข้าไปสัมผัสตัวผู้ตัดสินที่สี่อย่างไพโรจน์บุญกำเนิดจากจังหวะที่มีการประท้วงช็อตฟาวล์ระหว่างโจทานโบลิงกิกับเกิกฤทธิ์ทวีการแต่ไม่มีอะไรบานปลายหมดเวลาครับบุรีรัมย์ชนะไป สองหนึ่ง สถิติเกมนี้นะครับผมถือว่าชลบุรียุคโค้ชเตี้ยนี่แหละครับที่สู้กับบุรีรัมย์ในยุคมาสะได้สูสีที่สุดณขนาดนี้นะครับเพราะว่าตัวเลขไม่หลอกใครครองบอลเท่ากันที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงบุรีรัมย์เก้าเข้ากรอบห้าชลบุรีสิบเข้ากรอบสี่เปิดบอลด้านข้างบุรีรัมย์สิบสองชลบุรีสิบการโดนกันตัวต่อตัวต่างฝ่ายต่างชนะเท่ากันที่คนละสี่สิบเก้าครั้งการตัดบอลบุรีรัมย์สิบสองชลบุรีสิบแต่ความคมของแดนหน้าเป็นเจ้าถิ่นที่ใช้โอกาสไม่เปลืองเท่านั้นเองครับบุรีรัมย์เป็นเกมที่ดูเหมือนจะไม่ยากแต่ว่า ไปไปมาเนี่ยช็อตไปดื้อๆนะครับหลังจากเสียประตูตีไข่แตกเพราะว่าชลบุรีเนี่ยมาแบบรู้วิธีการแต่สุดท้ายครับก็เป็นบุรีรัมย์ที่ชนะเหมือนเดิมด้วยวินัยเกมรับสลับเพรสซิ่งและการสอดซ้อนที่ลงตัวของทุกตำแหน่งก็ถือว่าปิดจ็อบได้สามแต้มและสุภชัยก็ยิงได้อีกสมบูรณ์แบบนะครับส่งผลให้ปราสาทสายฟ้าเก็บเพิ่มสามคะแนนขยับไปมีห้าสิบเจ็ดแต้มซึ่งหากนัดต่อไปบนไทยลีกเปิดช้างอารีนาคว้าชัยเหนือ บีจี ปทุมก็ทำให้บุรีรัมย์เป็นแชมป์ไทยลีกสมัยที่เจ็ดทันทีเมื่อรวมกับการไฟฟ้าด้วยอีกหนึ่งสมัยก็จะเป็นแปดสมัยนะครับหลังเกมเนี่ยอิชิอิก็บอกนะครับว่าดีใจที่ทีมสามารถคว้าชัยและเก็บสามคะแนนได้แต่ถ้าเกิดพูดถึงรายละเอียดของเกมก็มองว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรในสถานการณ์ของเกมถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยชลบุรีมีจังหวะฟุตบอลที่เร็วขึ้นจนทำให้เกมรุกของบุรีรัมย์ทำได้ไม่ดีพอเกมนัดหน้าที่ต้องบุกไปเยือนแดกูที่เกาหลีใต้ก็มั่นใจว่าทีมจะสามารถบุกไปคว้าชัยได้เพราะว่าได้ซ้อมและเตรียมทีมอยู่แล้วทุกเกมที่ลงเล่นก็ไม่เคยคิดว่าจะแพ้นอกจากนี้ครับผู้สื่อข่าวก็ถามถึงฟอร์มของสุภชัยที่ตอนนี้เป็นดาวซันโวร่วมของไทยลีกสิบสี่ประตูโค้ชมาสาก็บอกว่าสุภชัยเป็นนักเตะที่ยิงประตูได้ดีและมีความสามารถสูงอยู่แล้วดีใจด้วยและอยากให้สุภชัยทำผลงานที่ดีแบบนี้ได้อย่างต่อเนื่องด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้ก็เชื่อว่าสุภชัยจะสามารถไปเล่นฟุตบอลที่เจลีกได้ส่วนชลบุรีนะครับเลกแรกเคยชนะบุรีรัมย์มา สองศูนย์ ในยุคกาม่านัดนี้ มาแบบสภาพนักเตะก็มีเท่านี้จริงๆนะครับจีดี้คันยุคสารัตสนธิสวัสดิ์ทรงชัยทองฉ่ำติดโทษแบนจูเนียร์เอลสตอร์เจ็บเคลิชติดสัญญายืมตัวก็ลงไม่ได้ดูจากใบรายชื่อนักเตะอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี สาม คนนักเตะอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีอีก สาม คนก็เหมือนฉลามบ้านบึงท่าข้ามก็ว่าได้แหละครับแต่ก็สู้ได้เท่าที่สู้ได้ประสบการณ์กันไปครับและเอาจริงๆถ้ามีตัวเชื่อมบอลตรงกลางให้บอลทางลึกทำงานด้วยรับรองว่าบุรีรัมย์มีหืดจับกว่านี้แน่ส่วนภาพนี้นะครับเก็บมาฝากเมื่อปี สองพันสิบสาม ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ตอนอายุ สิบ ขวบขอถ่ายรูปกับไอดอลของเขาอย่างธีราทรบุญมาทันมาวันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบสอง ฉัตรมงคลอายุ สิบเก้า ปีได้โดนฝีเท้ากับนักเตะขวัญใจอย่างเจ้าอุ้มจนได้แถมมีจังหวะชิงไหวชิงพริบกันด้วยนะครับแค่นี้ก็ฟินแล้วครับได้ดวลกับนักเตะต้นแบบมีแต่กำไรล้วนๆส่วนใบแดงไล่โค้ชเตี้ยสะสมเนี่ยงงครับถามคำเดียวผู้ตัดสินที่สี่คุณไพโรจน์บุญกำเนิดตกใจอะไรขนาดนั้นเพราะว่าภาพช้าเนี่ยโค้ชเตี้ยแตะตัวจริงแต่ไม่ได้เหวี่ยงหรือว่าทำร้ายร่างกายอะไรเลยนะครับหรือว่า อาจจะไปพูดอะไรไม่สุภาพหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่เอาเป็นว่ายังไม่ได้ทำอะไรรุนแรงขนาดนั้นในมุมผมนะครับตารางคะแนนครับหลังจากผ่าน ยี่สิบห้า นัดสำหรับบางทีมไปนะครับบุรีรัมย์ก็ยังนำ บี จี สิบสอง คะแนนเหมือนเดิมเพราะต่างฝ่ายต่างเก็บสามแต้มเดี๋ยวไปวัดกันเลยนะครับในเกมนัดต่อไปหลังจากนี้ล่ะครับส่วนอันดับสามเนี่ยเชียงรายยังคงเหนียวแน่นแต่ว่าการสะดุดเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวหลังจากเสมอการท่าเรือก็เป็นโอกาสของทางแบงคอกอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับที่จะแซงกลับขึ้นมาเป็นอันดับสามได้ส่วนโซนล่างเนี่ยนะครับเชียงใหม่อยู่ก็นับถอยหลังสมุทรปราการเองก็พลาดไม่ได้แล้วส่วนสุพรรณนะครับไปลุ้นกับทางประจวบนครราชสีมาราชบุรีและก็โปลิสเทโรรอยต่อตรงนี้นะครับห่างกันเพียงแค่ สามถึงสี่ แต้มเท่านั้นทุกทุกนัดมีความหมายสำหรับโซนล่างนะครับยาวมาถึงอันดับสิบนี่แหละครับเมื่อไหร่คุณขึ้น สามสิบเอ็ด คะแนน สามสิบสอง คะแนนนั่นคือสถานการณ์ที่ปลอดภัยสำหรับซีซั่นนี้และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับทิ้งท้ายเหมือนเดิมนะครับใครสนใจนะครับมาซื้อสินค้ากับทางโกหมึกก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับนี่คือสินค้าคุณภาพปลาหมึกชั้นดีที่สนับสนุนวงการฟุตบอลไทยนึกถึงบอลไทยนึกถึงโกหมึกกินอร่อยบอกไปเลยนะครับกินกับน้ำเก๊กฮวยสุดยอดที่สุดนะครับใครดูบอลจะรู้ดีนะครับว่าต้องกินกับปลาหมึกเท่านั้นมันถึงจะมันมันถึงจะอร่อยอันนี้พูดไปเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหขนมเนี่ยไปหมดเลยนะครับข้างๆโต๊ะผมเนี่ยลองกินมาหลายรสชาติแล้วนะครับที่สำคัญนะครับสแกนเข้าไปรับของรางวัลนี่คือ gift set ที่ผมจะให้นะครับจากทางโกหมึกเลยเดี๋ยวเขาส่งให้นะครับทั้งหมดห้าชุดสัปดาห์ละห้าชุดนะครับคุณเข้าไปแล้วบอกว่าเป็นสมาชิกใหม่มาจากคิดไซโขงแค่นี้ก็มีโอกาสลุ้นรางวัลแล้วนะครับยังไงติดไว้หน่อยนะครับว่าดูคลิปไหนของผมดูในวันที่เท่าไหร่ชื่อคลิปว่าอะไรทีมงานเราจะได้คัดเลือกได้ถูกและไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีการแจกซ้ำใครได้ไปแล้ว ก็จดบันทึกไว้อยู่แล้วมีสถิติเก็บไว้นะครับทีมงานของโกบึกทำการบ้านละเอียดมากๆอยากให้พวกเราได้กินของดีของอร่อยและเชียร์บอลไทยไปด้วยกันทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับสองช่องทางเหมือนเดิม Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราและก็ YouTube ก็สามารถกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับเพื่อให้ปิดยอดผู้ติดตาม สองแสน Subscribe กับสองปีของคิดไซด์โค้งในช่วงเดือนมีนาคมนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ